เรื่องนี้คือจะมีความเอ๊ะนิดนึงว่าสรุปแล้วเจ้าของเรื่องผิดไหม
เอเลย
แบบเอ๊ะอะแบบเอ๊ะผิดผิดไหม
เออ ได้เราฟังแล้วกัน
โอเค ว่าไปแล้วหนูผิดไหมที่ไม่ยอมรับว่าตดในห้องเรียน ผิดปะ
ผิดนะ
ผิดเหรอ
ใครสักคนต้องได้รับการแบบบอกว่าคนนั้นตดแน่
เออเอาจริงเปล่าจริงเปล่าเอาลองฟังดูเดาถูกไหม เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นครูให้ทำงานกลุ่มในห้องเรียนแล้วทุกคนก็ได้นั่งเป็นวงกลมที่พื้นแล้วทีนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหนูอึไม่ออกหลายวันในขณะที่นั่งทำงานกลุ่มหนูก็ดันตดออกไปแต่เป็นตดเงียบที่เหม็นเน่ามากค่ะ แล้วคือหนูก็กลั้นมันไม่อยู่มันออกมาหลายรอบ สองถึงสาม รอบได้ค่ะแต่อย่างที่บอกมันเป็นตดเงียบเลยไม่มีใครรู้ว่ามาจากเรา ทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นว่าได้กลิ่นอะไรปะเหม็นมาก แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงพูดต่อว่าใครตดวะยอมรับมาดีๆด้วยความที่ไม่อยากให้ใครจับได้หนูก็ตีเนียนเราพูดว่าเออเหม็นมากกลิ่นเน่ามาก อะไรประมาณนั้นคือคิดจะเบี่ยงเบนความสนใจจากตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเขานั่งเงียบๆเฉยๆไม่ได้พูดอะไรทำให้เพื่อนสองคนที่พูดเรื่องกลิ่นโยนความผิดให้เพื่อนคนที่นั่งเงียบๆแล้วถามเขาว่าแกตดใช่ไหม เอ้ยนั่งเงียบเลยนะเพื่อนที่เงียบคนนั้นก็พูดว่าเปล่าไม่ได้ตดแต่ถึงตดก็ธรรมชาติปะทำให้เพื่อนคนอื่นสงสัยเพื่อนคนนี้และพากันโบยว่าตอบแบบนี้ทำชัวร์ตดชัวร์ส่วนในขณะที่ทุกอย่างเกิดขึ้นหนูก็นั่งมองแบบเงียบๆคือหนูอยากรู้ว่าหนูผิดไหมที่ไม่ยอมรับเพราะอายมากจริงๆและไม่อยากให้เพื่อนว่าแต่ก็รู้สึกผิดที่คนที่ไม่ได้ทำอะไรต้องมาโดนว่าแทนหนูค่ะหนูผิดเหรอ
ตามหลักเลยนะผิดเขาเรียกว่าฆาตกรรมหมู่อันเนี้ยเขาเรียกว่าฆาตกรรมหมู่เลย <laughs> เพราะว่าทำให้ทั้งวงแบบแตกกันเลยแตกกระจายเลยว่าหาว่าใครเป็นคนตดแล้วเราก็ไม่ยอมรับแล้วเราไปโบยว่าใครตดต่อ
มันตลกโอ๊ย
มันผิดอ่ะมันผิดอะไรไงมันก็ผิด
มันตลกตรงที่ว่าแบบเอ้ยมันเหมือนกับตามตามล่าหาโจรอะตามล่าหาว่าใครเป็นคนตด แล้วน้องอะก็ยิ่งเราแบบขำที่น้องบอกว่ามันกลิ่นมันเหม็นเน่ามาก
ไม่แล้วประเด็นคือตดมันหาต้นตอไม่ได้เลยมันนึกออกว่ามันแบบใครตดมันก็แบบลอยอ่ะ
เหมือนมันหาไม่ได้มันจับจับจับคนที่ผิดไม่ได้อะเออ
จริงมันไม่ทิ้งหลักฐานตรงไหนไว้ให้เลยอ่ะ
แต่คือจริงๆอะเราก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่ส่งเรื่องมานะเพราะว่าแบบสมมติว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะแล้วมันมีคนอยู่รอบๆเราเยอะใช่ปะอยู่ดีๆอะมันก็คงไม่พูดเองหรอกว่าสวัสดีค่ะเราตดเองนะคะทุกคนฝากดมกลิ่นด้วยนะ
มันก็คงไม่มีใครพูดแต่เราก็จะเงียบๆแล้วก็ให้คนเขาตามหากันว่าแบบเออใครตดแต่แต่อีกอย่างหนึงนะคือเราก็จะไม่พูดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเธอตดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเก็ตบ้างมันเป็นแบบว่าเราเอาตัวรอดคนเดียวอะ
เออ เออใช่
คิดว่าคงไม่ทำอย่างนั้นแน่
แต่ว่ามันก็คือมันไม่อยากยอมรับไงคือแบบโอ๊ยก็มันยอมรับไม่ได้ยอมรับคนก็จะหาเรื่องด่านึกออกปะ
ๆจริงๆถือว่าเป็นวิธีเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง
เออคือมันก็เป็นวิธีเอาตัวรอดอะมันก็เข้าใจได้เว้ยว่าแบบเออมันมันคือมันตอบยากว่าผิดไหมเพราะว่าถ้าเกิดแบบเออฟังอย่างเดียวมันก็อาจจะแบบผิดใช่ไหมแต่ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ของน้องอะเราก็อาจจะไม่ยอมรับเหมือนกันอะเราก็คงแบบ ไม่รู้เรื่องอะ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะ ปล่อยทุกคนเถียงกันไปเราก็คงเป็นเหมือนน้องคนเนี้ยรู้ป่ะถ้าถ้าเป็นเราอะ
ไม่แต่น้องเขาไปชี้บอกไงว่าแบบเออใครอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช่น้องเขาบอกว่าเออเหม็นมากกลิ่นเน่ามาก <laughs> คือน้องเขาก็ตีเนียนไงแต่แบบก็เข้าใจได้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้อะ
<laughs> เออ มันเหมือนในเกม Imposter อะที่แบบว่าหาใครเป็นฆาตกรอะ
เออเหมือนเล่นแวร์
แต่อันเนี้ยเป็นฆาตกรหั่นหมู่กันแบบเยอะมากอะ
อารมณ์แบบเล่น werewolf อยู่แล้วตัวเองเป็นหมาป่าแล้วก็แบบ <laughs> บอกว่าหุยใครเป็นหมาป่าเธอแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นอะ
โอ้ย
แต่เรารู้สึกว่าไม่ผิดอะ <laughs> คือคือแบบมันผิดตรงที่ว่าแบบมันมีคนที่โดนโทษแทนอะแต่ว่าแบบเรารู้สึกว่ามันก็ไม่เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ได้อยากยอมรับอะ
จริงมันผิดนะ
ก็ผิดเออ
เพราะว่าเพราะน้องคนนั้นยังไงวะเพราะน้องคนนั้นโดนโดนโดนแบบเหมือนแบบเพื่อนอีกคน
เออโดนคนอื่นโดนด่าแทน
โดนแบบโดนด่าแทนแล้วก็แบบโดนแบบตดหรือเปล่าจากคนข้างหน้าจะโดนล้อหรือเปล่า
เออ เออก็ก็ผิดตรงนั้นเออก็
แต่จริงเรื่องนี้ก็คือจริงก็คนแบบหยวนๆเพราะว่าอะไรเรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
ใช่เรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติ
มันเป็นลมร่างกาย
คือเราว่าทางออกที่ดีที่สุดนะก็คือว่าทุกคนต้องเลิกแบบอุ้ยใครตดอะเหม็นมากคือเลิกตามหาคนที่ตด
ใช่เรื่องตามของคนที่เดียวแล้วก็แบบเออแบบเหม็นแล้วเป็นเรื่องขำๆแล้วก็แบบจบมันจบจบแค่ใน
<laughs> ปล่อยมันไป เออ ใช่
ในกลุ่มนี้ก็พออะไรอย่างนี้
ก็แบบดมๆไปแล้วก็ปล่อยให้แบบไม่ต้องทักอะเอาง่ายๆง่ายสุด
เป็นเรื่องขำๆไปก่อนละกันเพราะมันก็ขำจริง
เออ
ก็อาจจะผิดนิดนึงพอผิดที่ไปโบยเขา
นั่นแหละ